กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาสอนการใส่การ์ดแฮนด์นะครับ การ์ดแฮนด์ตัวนี้นะครับ ที่ผมได้ทำคลิปรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็จะมาสอนใส่นะครับ ก่อนอื่นอันดับแรกนะครับ เราก็ จะมาถอด อันนี้เขาเรียกอะไร ตุ้มแฮนด์นะ เราจะมาถอดตุ้มแฮนด์ก่อนนะ อันนี้ผมก็ได้ไขให้มันรวมมาแล้วหน่อยหนึ่งนะครับ อ่า ถอดตุ้มแฮนด์แล้วก็ถอด เอ่อ กระจก ออกนะครับ กระจก ถอดกระจกออก อ่า เดี๋ยวขอไปถอดกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมา ถ่ายกันให้ดูตอนจะใส่การ์ดแฮนด์นะครับ อ่า อันนี้ก็ถอดกระจก กับ ตุ้มแฮนด์ออกแล้วนะครับ กระจกให้ อ่า แล้วอันนี้กระจกนะครับ กระจก อ่า พอเสร็จแล้วก็ เราก็จะมาใส่ ประกอบ เอ่อ การ์ดแฮนด์กันก่อนนะครับ การ์ดแฮนด์ก็ มีรูมีน็อต นี่นะครับ นี่ปึ๊บ เข้าสองอัน เข้าสองอันนี้นะครับ อ่า มีน็อต น็อตใส่รูปุ๊บ ปุ๊บ โอเค เดี๋ยวขอ ไปประกอบการ์ดแฮนด์ก่อนนะครับ อ่า มาต่อกันเลยครับ พอเราประกอบ การ์ดแฮนด์เสร็จก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้เราก็ จะเอามา ใส่แบบนี้ปุ๊บ อ่า กระจก กระจกก็เอาอันนี้ เอา การ์ดแฮนด์นี่วางไปก่อนนะครับ การ์ดแฮนด์นี่วางไปก่อน แล้วก็ ส่วนตุ้ม ตุ้ม เอาตุ้มใส่ก่อนนะครับ แล้วก็น็อต น็อตใส่ตรงนี้ เข้าตุ้ม แล้วก็ เข้าไปในนี้นะครับ โอเค เข้าใจกันเนาะ นี่ ส่วนอันนี้ก็ใส่ทับไปได้เลยนะครับ กระจก อ่า โอเค งั้น เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายกันให้ดูอีกรอบนะครับ นี้เราก็จะมาขันน็อตกันนะครับ นี่ตรงนี้ผมขันไปแล้วครับ ขันให้แน่นเลย แล้วก็ส่วนกระจกก็ตั้งเอาตามที่เราชอบนะครับ ขันไป อ่า โอเค ผมขันเสร็จแล้วอันนี้ อ่า ต่อมาเราก็จะมาขัน ตุ่มปลายแฮนด์นะครับ นี่ก็จะมีลักษณะแบบนี้ อืม ชุบ ขันเข้าไปให้แน่น ขันเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวหลุดนะครับ ขันเข้าไปเรื่อยๆ อืม ถ้าเป็นไม่ได้นี่หา ตอนถอดนี่ถอดยากมากนะ ให้ใช้คีมล็อกหรือ ถ้ากลัวเป็นรอยใครมีวิธีอะไรก็ ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ การถอดเนี่ย เพราะผมไม่รู้ <laughs> จะถอดไง ผมเลยใช้คีมล็อกนะครับ มันเลยเป็นรอยแบบนี้ อ่า นี่ขันแน่น พอขันจนแน่นนะครับ เราก็จะได้การ์ดแฮนด์ เสร็จสับ หน้าตาสวยๆ อ่า สองข้าง อ่า สวยไหมครับ โอเค ถ้าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ ถามมาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบ โอเค ถ้า ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ โอเค